สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาซ้อมสำหรับงาน Big Mountain นะครับผมวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะซ้อม เฮ้ยแต่ผมบอกเลยนะว่า Big Mountain รอบนี้เนี่ย พิเศษกว่ารอบอื่นนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ร้อน
ฮะ
ร้อน
ร้อนถูก เพราะว่ารอบนี้เราไปนอนก่อนคืนนึงไง
ถูกต้อง
เพราะปกติเราจะไปปุ๊บแล้วแสดงแต่รอบนี้เราไปนอนพักก่อน
แล้วอีกวันหนึ่งก็กลับ ไม่แสดง
แล้วก็ไม่เล่น รอบนี้เอ้ยเราต้องพูดก่อนที่เขาจะเล่นดนตรีแล้วก็รอบนี้นะครับผมเราได้ทำการเล่น band นะครับผมซึ่งเราเล่นดนตรีครั้งแรก งานข้างนอกนะครับผมทุกคนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ
ปีนี้เป็น Big Mountain ปีที่ 3 แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นเวทีแรกที่เราจะขึ้นในเวทีบล็อกนะครับ ที่ผ่านมาเราจะขึ้นเป็นเวทีข่าวใช่ไหมครับ แล้วก็รอบนี้พิเศษมากๆครับ เรามีเพลงแบบพิเศษ special ที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน ซึ่งเป็นเพลงที่พวกเรา PROXIE เอง หลายๆคนพอรู้จักเคยเกิดทันบ้างก็คือนี่หนึ่งในเพลงนั้นก็คือมีนี่ครับ ด้วยรักและปลาทูนะครับ ก็เป็นเพลงของพี่มอสปฏิภาณครับ เป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักเป็นเพลงแบบ คิดว่าน่าจะตกแฟนๆที่อยู่ที่ Big Mountain ได้เพลงมันแบบน่ารักเมี้ยวๆเหงาอะไรเงี้ยมีเพลงเล่น band ด้วยครับรอบนี้มีเพลงพิเศษอีก 2 เพลงด้วย เพลงที่เล่นดนตรีแบบจริงจังครั้งแรกของพวกเราก็จะมี จีจ๊ะของพี่ๆวง Silly Fools แล้วก็มีทุ้มอยู่ในใจของพี่ๆ Big Ass ครับก็บอกเลยว่าซ้อมก็ค่อนข้างหนักครับ ผมซ้อมทุกวันเลย <laughs> บอกว่าเล่นยากมาก ก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ เป็นกำลังใจให้เรา PROXIE ด้วยนะครับ
ที่ไหนใครเป็นแนวในที่บ้าน
คิดว่าฉันเป็นแมวตัวเลี้ยวไม่ยากหรอกเลี้ยวไม่ยากหรอกฉันคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู เธอจะรอฉันก็ไม่กอดรอฉันก็ไม่กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสียเลี้ยวฉันแล้วไม่เหนื่อยแต่เธออารมณ์ดีๆเอาไว้เลี้ยวทุกวัน ดูแลด้วยรักและปลาทู Down, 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 แต่ต้องไม่ใช่ต้องการเธอ เธอดูแลด้วยรักและปลาทู If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over, our time on earth was through. Dancing back and forth, up and down, fast and slow with you. Never let you down, won't let go. Never say never. Green light, red light, green light, she got me going green light.
ก็ยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่ friend เมื่อไรจะได้เป็นแฟนของเธอ
เอ้ยโย PROXIE
สวัสดี Big Mountain ครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง Big Mountain พบกันอีกครั้งนะครับผมกับพวกเราคณะ PROXIE นะฮะ เรียนเชิญทุกคนนะครับผมเข้ามานะครับผมมาโยกย้ายขยับขยายกันหน่อยฮะ
เป็นไงครับรักและปลาทู
อยากกินน้ำพริกปลาทู แต่ถ้า I love you ต้องทำยังไง
อันนี้ก่อนเข้ามานะอันนี้ก่อนเขามีมุกนะ
ฮะ ทำไมไม่เล่นเงียบๆดิ แค่แมวก็ชอบร้อง แค่มองก็ชอบแนวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันมาเอง
ได้สะพายดีกว่า
ลำบากแท้
มาดูว่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะครับที่จะได้เล่นนะครับ
ขอเสียงให้มือกลองของเราหน่อยครับ พี่การครับ
ครับสวัสดีครับ
ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้น นั่งคล่อมคีย์บอร์ดอยู่ตรงนั้น ขอเสียงให้มือคีย์บอร์ดของเราหน่อยครับ Chokun
นี่คือกินกล้วย
ขอเสียงให้มือเบสของเราหน่อยครับ Victor ขอเสียงให้มือกีตาร์ของเราฝั่งนู้นครับ Onglee เหลือพี่ Kim ครับขอเสียงพี่ Kim หน่อยครับ
และคนสุดท้ายผมขาดไปไม่ได้เหมือนกัน Gorn มากับแฟนก่อนมากับแฟนเลย
บอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม
เพลงนี้มอบให้กับทุกคนที่กำลังเจ็บอยู่นะครับ จบแล้วคอนบ็อกเฉย
เจ็บอยู่ไม่เห็นไง เอาไว้ก่อนอย่าคุยกันตอนที่ฉันพูดไม่ไหว ไม่ต้องมาถามสักคำไม่เมื่อเธอรู้ ไม่เห็นต้องแค่ไม่เห็นต้องใส่ใจเธอไม่ได้ช่วยเช็ดน้ำตา
เจอกันที่ Big Brother นะครับ พร้อมยังชาวโคราช
พร้อมยังชาว
เฮ้ยอย่า spoil อย่า spoil อย่า spoil อย่า spoil
เรากำลังแพ็คของครับแล้วจริงๆเราเพิ่งเสร็จจากงานหนึ่งมาด้วยครับแล้วเราก็กำลังวิ่งต่อ ชอบมากมีความสุขมากเลยครับผมชอบทำงานที่สุดเลยฮะไปเจอกันที่เขาใหญ่แล้วเดี๋ยวเราจะลุยกันพรุ่งนี้วันที่8 Big Day ครับผมก็ทุกคนก็รีบพักผ่อนอาบน้ำนอนแต่ยังไม่ปิดคลิปนะครับเดี๋ยวมีต่อแล้วเจอกันที่เขาใหญ่ครับ
โลครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปเขาใหญ่นะครับแพ็คของเรียบร้อย เอากล้องมาด้วยวันนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขาใหญ่เลยครับน่าจะ อีกนานยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปนอนกันบ๊ายบาย เย้
นี่ผมอยู่ในนี่ปะเนี่ย เรียลิตี้โชว์ปะเนี่ย
Onglee นอนตื่นแล้วเป็นไงบ้างคะสดใสไหมคะสดชื่น
ไม่ตื่นมามีน้ำมูกแล้ว รู้สึกถึงการแบบนอนอ้าปากแล้ว ภูมิแพ้มา
แบบกำลังไปเขาใหญ่นะครับกินแซนด์วิช ใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวก็ไปกินอีกที่โรงแรมอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
รอ all the time handsome all the time
เอ้ยเอา
ไปไหน
มาแล้วมาแล้ว ซื้อหวย
ซื้อหวย
โอ้โหหล่อจัด ขอเฟรมนี้เฟรมนี้ โอ้โห
ใช่ ตอนนี้6:42เรากำลังจะไป sound check นะครับผม
เช้ามากเมื่อวานเพิ่งถึงที่นี่เที่ยงคืน ทำทุกอย่างเสร็จก็ประมาณตี 1แต่ว่า sound check เสร็จแล้วก็น่าจะกลับมา ก็นอนต่อ
ยังไง
Got the power I got the power ว่าแล้วทำไมมันไม่ค่อยสดชื่นเลย ลืมเติม
ผมขอเติมบ้างดีกว่า นี่ ผมพก03แล้วผมก็พก04นี่04ผมทาจริง
เฮ้ยเป็นม10
10คือสีอะไรครับพี่กันบอกผู้รู้หน่อย
สีใส เพื่อเติมความฉ่ำวาวความแกรม
ปิดแกม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันแห่งความจริงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7:15โอ้โห ตื่นตั้งนานแล้วจริงๆอ่ะเราเก็บมัวแต่เก็บของอยู่ เพราะว่านึกว่ามันเช็คเอาท์เลย แต่อ๋อทุกคนก็คือลงมา ตื่นปุ๊บลงมาปั๊บเลยก็เออก็เร็วจังเลยก็เลยแบบรีบล้างหน้าทากันแดดเก็บของเลย และตอนนี้นะครับทุกคน ก่อนก็กำลังจะพาทุกคนไปลงทะเบียน นี่แล้วก็ตอนนี้มา โหลดมาเรียบร้อยเว้ย มาดูกันว่า วันนี้จะเป็นยังไง สวัสดีครับพี่
I got the power I got the power เป็นจีแล้วก็ทำ
คุยกันตอนที่ฉันพูดไม่ไหว อากาศดีครับอากาศดี เย็นสบาย ชีวิตนักดนตรีอย่างเงี้ยแหละ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อากาศดีมากทุกคน ตอนนี้อ่ะขอดูอากาศก่อน
ฮะ โอ้โหในการดูไฮเทคเนาะ
ไหนๆถ้านาฬิกาเข้าจะทำไงจะโพสยังไง
แต่ character คุณคือได้เลยอ่ะ
โอ้โหบอลตอนนี้ผมจะให้ทุกคนด้วยการพูดว่า โดดสูงสูงโดดสูงสูง
คุณดึงแขน ท่านลงอีกท่านลงท่านลงท่านลงก็เดินออกมาด้วย
ล่าสุดก็ไปนั่งดูแบบ Big Bang มา Big Bang รู้สึกว่ามันก็เติมพลังในการ perform ของเรา ในสายงานที่เราทำเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องมีความ entertainer Onglee ก็เลยเตรียมมาหนึ่งบทพูด ที่จะทำให้ทุกคนในนี้แล้วนะ กระโดดพร้อมกันหมดเลยเดี๋ยวก็จะรอดูแล้วก็จะขำด้วย Onglee ถ้ามันแบบ
ขออะไรพี่
สูงแล้วแบบ
แล้วคนไม่โดดหรอ
บอกให้โดดไง ก็บอกให้โดดไง
อย่างนั้นเลย
แต่เราเตรียมไว้แล้วว่ากีตาร์เบส
โอเคครับ ต่อไปครับพี่ครับ
โดดเลย คีย์บอร์ด
โป้งโป้ง
วันนี้ก็มากินข้าวครับ มา breakfast ช่วงหลังครับ หิวมากหิวมากครับหิวมาก
จบละ กล้องอยู่ในออยนี่ สวัสดีครับกล้องครับ วันนี้ผมได้รับบทคุยกับกล้องนะครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับประวัติความเป็นมาที่อยู่อายุการศึกษาจบจากที่ไหนครับไม่ใช่ครับวันนี้เป็นมื้อเช้าของพวกเรา PROXIE นะครับ หลังจาก sound check ที่ Big Mountain เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นมื้อเช้าของผมนะครับ จริงๆผมกินขนมครกกับ ขนมปังมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่อิ่มฮะก็เลยกินขนมปังปิ้งต่อแล้วก็ไส้กรอก กับไข่ก็สนุกมากครับเมื่อเช้า sound check ก็ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะครับหวังว่าตอนแสดงจะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
มันชอบลุคพี่กันวันนี้มาก แต่เขาเอาผมขึ้นมาแล้ว สวย
เย้ช่างกรมา ครับ ก็เต็มตัวขึ้น Big Mountain ครับผมแสดง6 โมงมาครับเหมือนต่อน้องๆ PERSES ครับ แล้วก็ เมื่อเช้าได้ sound check แล้วครับ ตอนซ้อมวันนี้เล่นได้ดีมากครับ แต่ว่าไม่รู้ตอนเล่นจริงจะดีเหมือนซ้อมไหมเพราะว่ากลัวคนเยอะตื่นเต้นครับแต่เป็นเพลงที่ เราตั้งใจเลือกให้แฟนๆวันนี้เลยครับแบบทุ้มอยู่ในใจหรือว่าด้วยรักและปะทูแล้วก็ จีจาครับผมแล้วก็มีเจ็บอยู่ด้วย ซึ่งก็ให้ทุกคน enjoy แล้วกันครับ เราจะพยายามเลือกโชว์แปลกๆ แล้วก็โชว์เจ๋งๆเพิ่มขึ้นแล้วกันครับ จะได้มีความแบบกระชุ่มกระชวยกันในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขใน Big Mountain นะครับ
ตอนแรกอะกะว่าจะมาร์กหน้าบานูบากิก่อนแต่งหน้า หลับยาวเลยจนถึง2:30ไม่ได้มาร์กหน้าไม่ได้เล่นเกมเลยครับ
มีไข่เจียวมาผัดกะเพรา
เอาไข่เอาผัดเอ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง เอาผัดกะเพรานั่นแหละครับก็ เราอาจจะต้องนอนดีแล้วที่ Onglee เผลอนอน เลยเวลาเพราะว่า คืนนี้ Big Mountain เนี่ย เราจะได้แสดงแบบเต็มที่หน่อย ไปไม่ต้องพูด เดี๋ยวแต่งหน้าทำผมอะไรเสร็จก็เดี๋ยวเจอกันแล้วกัน บาย
leader Victor จะทำอะไรบ้างคะ
แล้วก็เดี๋ยวนั่นแหละแต่งหน้าทำผมก็เอารีเสร็จก็คิวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมา นั่นแหละเตรียม ทวนด้วยหลักการพันถูเพราะว่า blocking ยังไม่แม่นเท่าไหร่ผมก็ยังลืมเหมือนกัน <laughs> leader ลูก
อย่าบอกว่าเธอ อย่าบอกว่าเธอรักคน อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย leader มาแล้ว leader เรียกคุยแล้ว
ซ้อมเอาว่า
ปอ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 
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม
เรื่องฉันไม่เหลือเธออารมณ์ดีๆเธอเรายังไม่สักวัน
ไม่เหนื่อยแต่เธออารมณ์ดีๆจะพามาเราเมียวทั้งวัน
คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
เพราะไม่เพียงเดียวก็มา เข้ามาเข้ามากับเธอ Big Mountain โดสูงสูง
Up and down and
So good.
Green light, red light, green light, red light, green light, she got me going. Green light.
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆ ATLAS ครับ อยู่กับน้องแคทแล้วก็น้องเออร์วินนะครับ เรากำลังสอนน้องเต้นเพลง Tropic อยู่ครับ You hit me with the green light, red light, green light, she got me going green light, red light.
โอ้ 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 โอ้
หล่อขึ้นแล้ว ตื่นเต้นแล้วคิดเห็นยังไงเสื้อผ้ามาวันนี้ครับ
วงพอซอครับ วงพอซอ พร้อมยังครับทุกคนกับ Big Mountain รอบนี้เราเล่น band ด้วย ตื่นเต้นว่ะ เพราะว่าเราเล่นแบบในสถานีข้างนอกอะไรเงี้ยเรา band first time นอกจากคอนเสิร์ตนะ
เฮ้ยคอนเทนต์จริงๆแล้วแบบ เราแบบไม่เคยหมั่นไส้กันมาก่อนเลย โอ้ยโอ้ยจริงๆครับจริงๆแล้วพวกเรารักกันดีครับ
รักกันดีครับรักกันดีครับ
ยังเป็นได้แค่แฟน เมื่อไรจะได้เป็นแฟนของเธอ ให้เธอคนเดียวทั้งใจ แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เพียงเธอใจมาหัวใจ จากเพื่อนเป็นแฟนหรือเปล่า
เอโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ เหนื่อยหรือยัง
เหนื่อย มาเชิญด้านหลัง มันคงไม่ง่ายที่อยากจะเลือกฉันเป็นเองที่ไม่ยอมห้ามใจคิดอะไรไปไกลจนเกินแผน Yeah. Can I turn back time ผิดไปแล้วที่คิดไปไกลต้องทำยังไงเราจะทำใจ แค่เธอ อยากย้อนเวลาไปบอกตัวเองอยากให้คิดอะไรไป more than friends ฉันไม่ควรจะพูดไป เสียใจแค่ได้แต่ตบปากตัวเอง Twilight tonight แค่เธอกับฉันแต่มันก็ดีนะ alright ยังเป็นตัวเองได้สบาย Kiss ก่อนค่อยไปต่อ Kiss ไว้ก่อนค่อยคิด Kiss ก่อนค่อยคุยต่อ Kiss a little bit อยากให้เธอนั้นแค่อยากเข้ามา I can't take it no more ไม่ต้องพูดอะไรออกมาสักคำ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  Let me kiss you, kiss you, baby. Let me, let me, let me kiss you, kiss you, kiss you. Let me, let me, let me kiss you, kiss you, baby. Kiss you, baby. Let me, let me, let me kiss you, kiss you, baby. Let me, let me, let me kiss you, kiss you, kiss you. Let me kiss you, kiss you, baby. Kiss you, baby. Let me kiss you, baby, okay?
กลับมาครับพวกเราครับ PROXIE
ฉันเป็นแล้วสักตัว ไม่ยากหรอก ไม่ยากหรอก ก็ฉันก็ให้ ขอเสียงล็อกเกอร์เลยแล้ว ล็อกเกอร์อะไรเมื่อกี้ยังเหมียวเหมียวง่าวอยู่เลย
ช่วยบอกได้ไหม ได้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม
เจ็บอยู่ไม่เห็น เอาไว้ก่อนยังคุยกันตอนที่ฉันพูดไม่ไหว ไม่ต้องมาถามสักคำในเมื่อเธอตอบว่าต้องไป ไม่เห็นต้องแค่ไม่เห็นต้องใส่ใจฉันไม่ได้ช่วยเช็ดน้ำตา
ช่วยกันได้ไหม เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม ฉันเป็นคนไม่คุย ยามที่อยู่ข้างเธอเงียบเงียบแค่นี้ พูดไม่ยากแต่คนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ รักได้หรือเปล่า รักได้หรือเปล่า พูดไม่เก่งแต่มันได้ รักทุกคนจริงๆเลยครับขอบคุณพี่มาเทศครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยอากาศดีนะเนี่ย
สูงมากครับผม Big Mountain ขอบคุณทุกคนมากครับตะกี้ก็ได้เลยว่าใส่กับพลังงานกันสุดยอดเลย ปีหน้ามีอีกขอแบบนี้อีกเลยนะครับ เอาแบบนี้นะกระโดดกันมันๆแบบนี้ แล้วเดี๋ยวก็ enjoy นะครับเจอกันครับ